เราไม่มุ่งแต่รู้จะสู้อดทนจะฝึกเป็นคนจน ผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่มุ่งแต่รวยจะช่วยแบ่งปันจะเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ เพื่อวันใหม่
เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะ
เดินทำค่ะ
ก็เวลาเที่ยงคืนเกือบ10
เที่ยงคืนค่ะ
นาทีแล้วนะคะ แต่ว่าที่เรายังไม่นอนนี่เพราะว่าตั้งแต่ฝนตกกระหน่ำลงมานะคะ ตั้งแต่เวลา 21:30 น.จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆนะคะ
ค่ะ
ทำให้บริเวณที่พักของเราตรงนี้นะคะ น้องยิ่งเกิดน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
อย่างทีมงานที่พักผ่อนอยู่ที่ข้างล่างใต้เวทีแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องออกมาเก็บช่วยกันเก็บข้าวเก็บของกันจ้าละวันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าน้ำท่วมแม้แต่บันไดตรงทางขึ้นเวทีนี้นะคะ
ได้ ท่วมชั้นหนึ่งแล้ว
น้ำก็ท่วมไปชั้นขั้นที่1แล้ว
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้ชุมนุมที่ยังมาชุมนุมปักหลักพักค้างกันอยู่ที่นี่นะคะ น้องยิ่ง
ค่ะเราเดินไป
ก็ต้องนำเก้าอี้มาต่อกัน แล้วก็นอนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้าเวทีนะคะเราก็จะได้เห็นว่าน้ำเนี่ยท่วมจากฟากหนึ่งเรียกว่าถึงฟากหนึ่งเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีเต็นท์หลังคาใหญ่กันอยู่ก็ตามเนื่องจากวันนี้เนี่ยฝนเรียกว่าตกหนักมากๆนะคะพี่นิดเรียกว่าตกหลายชั่วโมงไม่หยุดเลยนะคะนี่ก็พ่อแม่พี่น้องเราก็เรียกว่าใจสู้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนรวยไม่ดียังครอบยังคลองยังชิงเอาเปรียบ พ่อสั่งสอนให้เรามาจน ขยันอดทนสร้างสรรค์เสียสละ
เราอยู่กันบริเวณข้างหน้าเวทีนะคะที่พี่ชุมนุมเนี่ย่ก็จะใช้เป็นสถานที่ที่ฟังบรรยายฟังปราศัยนะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันบนเวทีค่ะแต่ณขณะนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะคะภาพก็น้ำก็เรียกว่าถึงเกินตาตุ่มแล้วค่ะ
ใช ค่ะ น้ำ ใช่ค่ะบริเวณด้านหน้าที่ผู้ร่วมชุมนุมมาร่วมกิจกรรมกับเวทีนั้นน้ำก็ท่วมขังกันไปทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แม้แต่ริมฟุตบาททางด้านขวามือนั้นนะคะก็ท่วมมิดเลยทีเดียวค่ะเจริญธรรมค่ะ
ตากัน เดินทำค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคืนนี้ไม่ได้นอนเลยเที่ยงคืน20แล้ว
ครับยังไม่ได้นอนนะฮะไม่ง่วง ปกติก็อยู่ดึก ตลอด
คิดว่าลำบากมากไหมคะต้องมาอยู่แบบนี้
สนุกดีครับ
โอ้สนุกดี
เป็นคนรวยไม่ดียังครอบยังคลองยัง
ดูคุณยายท่านนี้นะคะนี้ก็คือนั่งหลับกันเลยอะ
ใช่ นั่งหลับเลยทีเดียวนะคะ
เก้าอี้ 2ตัวเท่านั้นชีวิตเรียบง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะเป็นการชุมนุมที่หาดูได้ยากจริงๆนะคะมีใจที่เข้มแข็งต่อสู้กันจริงๆค่ะ
ค่ะ นี้ที่เราก็จะเห็นในทุกๆวันก็คือกลุ่มของรักชาติยิ่งชีพนะคะ ที่จะมาร่วม แจกน้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ได้มาร่วมชุมนุมแห่งนี้ นี่ก็เรียกว่าน้ำก็ท่วมอย่างที่เราเห็นนะคะ
สัมภาษณ์อยู่ไหม สัมภาษณ์ใครดี
ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มรักชาติยิ่งชีพใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ถังนี่ลอยน้ำเลยไงนอนลงไปเลย
วันนี้ถือว่าน้ำนี่ท่วมเยอะกว่าทุกๆวันเลยไหมคะ
ท่วมกว่าทุกวันเลยครับ ท่วมกว่าทุกวัน เป็นประวัติศาสตร์นะ
ค่ะคุณตาก็บอกท่วมกว่าทุกวันเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ให้รู้ว่าการกู้ชาตินี้ไม่ใช่สบาย
เราไม่มุ่งแต่รวยจะช่วยแบ่งปันจะเปลี่ยน
ค่ะน้องยิ่งคะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้ไปดูผู้ชุมนุมที่นอนอยู่ภายในเต็นท์ใหญ่หน้าเวที
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ชุมชนดูไปค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นทางที่เราออกมาจากเต็นท์แล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าทางตรงนี้ก็จะเป็นทางของโรงครัวกองทัพธรรมค่ะแล้วก็ทางด้านของซ้ายมือก็จะเป็นกองอำนวยการนะคะเราก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยได้ท่วมเต็มถนนเลยนะคะทั้งสองเลนเลยค่ะ
ใช่ถนนที่ปกติผู้ที่มาออกกำลังกายที่สวนลุมจะใช้ในการวิ่งกันนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็เดินไปได้อย่างช้าๆนะคะเนื่องจากว่าน้ำท่วมถึงระดับตะตุ่มนะคะ
ค่ะ
ก็ไปกันอย่างทุลักทุเลนะคะตลอดสองข้างทางตรงนี้นะคะก็มีผู้ชุมนุม
ค่ะ เราจะ ลองมองไปทางขวามือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารเราก็จะเห็นพ่อแม่พี่น้องของเราก็
ค่ะ ยังมานอนหลับพักผ่อนอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่ามีหลังคากันฝนให้ด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้น้ำก็เรียกว่าเกือบจะท่วมถึง
ริมฟุตบาทนะคะ
ตรงริมฟุตบาทแล้วค่ะ
วันนี้วันแรกที่แรงมากครับ
อือฮึ โอ้โฮนี่คือเปียกมาถึงในที่นอนเลยนะคะเราก็จะเห็นว่า ฝนนี่คือฝนมันสาดใช่ไหมคะ
เพิ่งเช็ดอ่ะนี่เพิ่งเช็ด ครับนี่เพิ่งเช็ด
ฝนสาดเข้ามานี่ก็ทำคุณลุงก็นอนไม่ได้เลยสิคะวันนี้
ก็สักครู่คงหยุดแล้วก็คงนอนได้
โอ้แล้วแบบนี้นี่ ลำบากแบบนี้ท้อไหมคะ
ไม่ท้อ
<chuckles> ก็จะร่วม
ต้องไล่ทักษิณให้ได้
เนี่ยค่ะตอนนี้เรามาจะถึงด้านหน้าของชุมชนดูไปแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศก็มีเสียง จิ้งหรีดร้องนะคะแต่ยังไม่เห็นผู้คนออกมาเลยนะคะ
ค่ะ
สงสัยน้ำจะยังไม่ท่วมเข้าไปถึงข้างในนะคะ
ค่ะ
ไม่มุ่งแต่รวยจะช่วยแบ่งปันจะเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์เพื่อวันใหม่ นี่คือวิถีชีวิตพอเพียง เราท้าทายให้คุณมาดู
ค่ะวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศซึ่งว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เราได้ทราบกันก็คือฝนตกแล้วก็หลายๆคนบอกว่าหนักกว่าทุกๆวันเท่าที่เคยเห็นมานะคะแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยเรียกว่าผ่านมาหลายสนามรบค่ะพี่นิด
ใช่ ค่ะ ใช
คนบอกว่าโอ้ลุงอยู่ร่วมชุมนุมตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครั้งที่2แล้วอะครั้งนี้คือสบายมากทุกคนรู้จากการวิธีการปรับตัวนะคะรู้จักว่าเราจะอยู่ยังไงท่ามกลางแดดร้อนฝนตกนะคะก็สามารถอยู่ด้วยกันอย่าง
่ ใช่
ได้อย่างแบบมีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเมื่อสักครู่นี้ฝนสาดที่นอนก็มาอยู่นอนกับเพื่อนทั้งที่ไม่รู้จักกันเลย <chuckles> ค่ะ
ใช่ ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของบรรยากาศการปักหลักพักค้างนะคะในค่ำคืนฝนตกที่สวนลุมพินีค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ